มื้อนี้อากาศอุ่นขึ้นครับมื้อนี้ บรรยากาศดีอยู่ คือสิบ่หนาวแห้งคือมื้อก่อน ลงมา หาอยู่หากินคือเก่าครับกับบ่าวรัฐล่องโขงนะครับมื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับ ถ่ายกันมื้อนี้นะครับ ช่วง อ่ายามแลงครับ ประมาณห้าโมงแลงนะครับช่วงนี้พอดีอากาศก็อุ่นขึ้น ใส่เบ็ด ใส่หาปลาดุกปลาคอ หาเอียนนะครับปลาไหลนั่นละ เพราะว่าส่วนมากก็จะถืออยู่ สองสามอย่างนี่ละ มื้อนี้สิมันคือกูมืออยู่บ่ น้ำก็ยังใสดีอยู่ ยังแลนไปบ่ กบหรือหนูเนาะ
มันนาแม่นกบมันมันแล่นขึ้นเทิง
มันแลนมีคาเนี่ยแบบนี้มันสิเป็น อาจจะเป็น
มันจะก่อน
อาจจะเป็นจนพอดเนาะ บ่จนพอดก็เห็นละ เพราะมีแต่ป่านะครับลำห้วย ป่าก็อุดมสมบูรณ์อยู่ ส่วนมากก็จะมีเห็น มีจนพอดมีหนู ลงมาหากินริมน้ำ บางนี้ก็มาใส่ผีหน่อยมองเป็นๆ ใส่มองเป็นๆ ฮะก็เริ่มลังแหลกพี่น้อง มื้อนี้ใส่แต่หัวเว้นแน่ คิดว่าถ้าใส่แล้วเร็วก็สิได้ยาม กลับคืนมาเลยนะ อิหยัง
คือจังหูเอียน
เออสังเกตหูเอียนน้ำเด้อถ้ามีหูเอียนก็หยอดหูน้ำ หยอดหูเอียนน้ำไปเลย สังเกตโลด ใส่หาบัดคุอย่างเลย อ่า เห็นหูเอียนเลย เบิ่งวิธี ใส่เอียนนะพี่น้อง ทั้งเฮาสังเกตเฮาจะพายเหือเลาะฟังลำห้วยสิแล้วปุ๊บนี่ ถ้าเฮาเห็นหูริมน้ำนะครับ เห็นหูริมน้ำปุ๊บนี่ เฮาเสียบเหยื่อแล้วปุ๊บ เฮาก็เอาเหยื่อเฮาเนี่ย เข้าไปหย่อนเข้าไปใน หูเอียนนะครับ หย่อนเข้าไปในหูมัน ครับ โมน่านนะครับถ่ายถ่ามันมีนี่หูมันนะ แป๊บเดียวนะครับ มันจะออกมาเลย
โอ้ยเรือกระถอย
ครับ ย้อนเขาแล้วบอก นะครับ วิธีใส่เอียน ใส่เอียนน้ำครับว่า บางที่ก็ใส่เบ็ดใส่ใส่ลงน้ำสิเอียนก็ลงหากินอยู่ริมน้ำอยู่ในน้ำคือกันนะพี่น้อง แต่หลักๆมันก็จะมีหูอยู่ของมัน ถ้าเขาเห็นหูมันนี่เขาย่อนในหูมันเลยนี่จะจะชั่วเลยนะครับ เปอร์เซ็นต์ถือสูงนะครับเปอร์เซ็นต์ ฮะไปเรื่อยๆ เขาเอิ้นมาตั้งนานเขาเอิ้นอย่างเงี้ยก็ทำปลาสอยบ่นี่ ตอนนี้ทำปลาสอย มองนั้นแล้วมองปลาซุ่มเพิ่นว่า เขาเลาะไปนะครับก็พยายามสังเกตนะครับมองได้เป็นหูริมน้ำนะครับ แต่เป็นหูปุ๊บนี่เขาก็ คือมั่นใจได้โหลดเป็นหูเอียนแต่บางหูเขาอาจจะใส่แล้วนะครับ เขาจะใส่ก่อนแล้วอาจจะได้แล้วก็อาจจะบ่มีนะครับ หูใดที่เขาบ่เคยใส่นะชั่วนะครับ ถ้าเขาไปจอนไปย่อนหูเขาว่าหูเอียน เริ่มคำเขาคำเขาแล้ว ไก่สิเปิดแหละพี่น้อง ยังบ่หลายหลัง โอ้ ท้องตัวนั้นเด้อ คือบ่ใส่วางนี่น้ำนี่ สิเป็นปลาน้ำนะ <coughs> ลักๆก็พอแต่หูเอียนก็ใส่ ใส่เอียน ใส่เบ็ดปลาใส่เบ็ดปลาบ่หลายหลังเลยเด้ ส่วนมากยอดแต่หูเอียน เขาเอิ้นว่าย่อนหูเอียน <coughs> อืม อากาศก็เย็น <coughs> เลยทำปลาซอยมาแล้ว พอและมองนั่นแหละทำปลาซอย คดตัวนั้น ที่เห็นตัวนี้นะพี่น้องเป็นกล้องขี้เหงื่อกล้องใหม่นะครับ แล้วก็เป็นปลาที่เป็นแปลน นะครับที่สี่ให้เบิ่งนี่นะครับ ตัวนี้ มันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับวิธีหาปลาเขาเรียกว่าเหาะ เหาะแบบใด ก็จะตัดงาใหม่นะครับตัดเสื้อใหม่ซุ่มนี้ ที่ริมริมตะลิ่งริมน้ำนะครับ ตัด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 ออกแล้วก็เอามาลงมากองไว้ที่นี้แล้วก็เอาไม้ไม้ไผ่ซัก ซักเป็นตอเป็นตอซักซักอ้อมไว้บ่ให้ให้มันอยู่เป็นกองเดียวกันนะครับ มันจุ่มอยู่ในกองเดียวกัน แล้วบาดนี้เขาก็จะปาไว้นะครับ ประมาณสัก นานนะครับเกือบเดือนผุนมั้ง ถ้าเป็นอันนั้นก็ได้ อ่า ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์อย่างสีนะ เขาจังมา มาเอาดางนะครับดางแล้วก็อ้อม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 ไว้เพียดไว้ดีๆบาดนี้ อ่าเพียดไว้ดีๆแล้วก็ เอาขี้เหงื่อโยนขี้เหงื่อออก โยนขี้เหงื่อออก หลังจากหันก็คือปลามันจะอยู่ทางในขี้เหงื่อนะครับ ก็คือ ต่อมเอาปลา ครับ วิธี ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับเพิ่นหาปลาแบบนี้นะครับคล้ายๆว่าอาศัยว่าปลามันเข้าไปอาศัยใน ในอัน กองขี้เหงื่อกองเศษไม้กองขี้เหอะนะครับ แบบนี้ แต่ว่า บ่าวรัฐก็ยังบ่ทันได้ลองเบิ่งจักเทื่อดอกเห็นแต่ ผู้อื่นเพิ่นเฮ็ดนะครับนี่ก็คือมาใส่เบ็ดแล้วมาเห็นนะครับ มาเห็นกองแบบนี้ก็คือหูเลยว่าเป็นเอ่อเขาเรียกว่ากองเหาะ เหาะขี้เหงื่อเหาะเศษไม้นะครับ ให้มันเป็นที่อัน ปลาเขาไปอยู่ไปลบไปอาศัยอยู่หาอยู่หากินกุ้งซิ่วก็เขาไปอยู่ในหานปลาก็เขาไปกิน นี่นะ ครับ ฮะไก่สิเบิดแล้วละ ไก่สิใส่แล้วแหละแต่เว้นก็พอดีคำ ครับ แต่เว้นคำข่อยมา ฮะจะเมืองบาดยามพอดีอีกทีนึงครับ หมดใส่แล้วก็ยาม ยามกลับ แต่มันอยู่ข้างเดียวกันเบิดเท่านั้นแหละ เอ๊ะคือติงติง
ปลา
โอ้ปลา ปลาอย่างนั้นปลาหน่อยวะ ปลาคอใหญ่ใครอยู่ คันเบ็ดติงอยู่หักติงแบบคือปลาหน่อย ปลายักษ์ โอ้ปลาคอหน่อย อืม มื้อนี้ปบ ปลาใหญ่เบิดบ่มื้อนี้ถือเอียนกับตัวหน่อยๆปลาคอกับตัวหน่อย ยังจะเห็นตัวใหญ่อยู่เอียนก็ได้ปลาคอก็ได้ ตายังวะ เป็นสองตา ตากบป่ะ นี่ หน้าพาว เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ตาสองตา หน้าพาว ตายังน้อเด็ สองตา แค่นี้สิมีอีกบ่เสือคือ นี่ ปลายังบ่เลาะอยู่ เออมื้อนี้อากาศดีปลาคือบ่เลาะเนาะ อยู่ในห้องตายังเนาะ บ่เห็นสองตา อืมเขียดโหมใหญ่ตัวน่ะ เขียดโหมหรือกบเนาะอยู่ในถ้ำตัว โอ้อีกตัวหนึ่งพุ่น โอ้ย เป็นจังไดเอียนคือมีติ่มซิมเนาะ คือจังยอดหูอย่างดี ใช่ มันเบ็ดกงบ่
เอา
เนาะ
ดึงซื่อ
หัวค่ำยังบ่ทันได้เห็น คือเหี่ยวเหี่ยว
แมว
บ่ แมวยังมาหาเลาะป่าอยู่บ่เว้ย นี่มันไปไกลบ้านคนแน่เนาะ
แต่มันสิไป
แมวมันไปได้เบิดของคือว่า ค่ายามกลับนี่บ่ปานใด ท่านได้เด็กบ่ ยังหัวเวทยังพึ่งหัวค่ำ สงัดคักได้แหละปลากันนะมีดอิ่มซิมอยู่
อืม เดี๋ยวดึงมันเชือกนะ
ใช่ธรรมดา บ่มีหยัง
หยาอยู่บ่
งานแต่เจ็บอยู่ ใช้งานใช่นะ มีหรอก ยังหัวค่ำอยู่ โอ้ยยังใหม่เข้าตาได้บาดเนี่ย เอาดอก เป็นดิ
ลอง
ขั้นตัวนี้คือกง หรือส่งมันจังสันบ่
บ่
เป็นได สาวเบิ่ง สายมันเบิ่งดู ย้อนหูบ่
อืมดังนี่เด้หย่อนให้
โอ้ ย้อนหู
เงินโตอยู่
เบิ่ง จับมันมาซอย อืม ก็เห็นถืออยู่พี่ รูปละเอียดอยู่ทั้งผีเด้นี่ทั้ง ทั้งปากน้ำพี่เนาะ เอียนที่ลายอยู่ทั้งปากน้ำนี่เลย เออตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยพี่น้อง ตัวแหลกมันใหญ่ปานใด ตัวนี้คือเนี่ย ปลดได้บ่เลย อืมปากแข็งขนาดเลย
อืม
เนาะมันตัวเดียวนี่แหละ บ่เอาขีบเนาะปกติขีบไปแหลมๆมัน อยู่ในเรือผมมัน มันเหือลมมันก็เลยไปมันเรือ ขีบแบบใส่เบ็ดนะ สีเบ็ดนะ นี่ถ้าสื่อขีบปากแหลมๆตัวนั้นมาแบบนั้น พอเขาขีบเอาปากเบ็ดเขาก็ปลดออกมา
โอ้ย
ปากมันเหนียว
บอกกัน ตัดเลย
เสียของหมดเลย นะตัดละ ถอดเอาคันเบ็ดออกมานำเด้อ ฮะ แบบนี้แห้งบ่หลอดเด้อหลอดบ่
บ่
ฮะ น่าที่ ตัดท้ายเบ็ดแต่ทีแหลกเนาะ
อืมตายมันตายไปแล้ว
คือยินเสียงธนูวาว มิดอิ่มทิม อืม คือผอกดีแต่ขางฟังนั่น ขางบ่ใส่ผัด ป้าผอกดี เป็นไงขัน ขั้นมันโกงซื่อๆฮึ คือทีติงๆเนาะ ขั้นคือทีติงๆลงได้แหละ ละเอียดบ่ เห็นขั้นนวดลงลงหัน อืมโล
โอ้ย
อย่าง
บ่มีหยัง
เอ้า คือขั้นโกงลงหนวดหนวดลงหัน
นั่นจังวะบ่แม่นเอียนดึงบ่
เออดึงมันก็น่าสิอยู่นะเว้ย <laughs> มื้อนี้
ดึงสองสามดอก
บ่ผ่านว่ะมื้อนี้ อืม อืม
ปลาดุก
อ่ะ เห็นปลาดุก ใช่แหละ ปลาดุก ไหน
มันตอดซื่อๆ
ซ้ายคือหยานๆเลย
แต่มันตอด
ป้าหน่อยยังอะไร
โอ้ยหลุด หลุดของแท้
ป้าหน่อยนะเห็ด
หลุดของแท้เลยขอตัวนี้ บ่น้อยนะ
เนาะ
หลุดไปไงเห็ด
มันเครือหลายๆมันปัญหาคือตัวนั้นแหละมันจะรุดขนาดนั่งเฝ้า บ่เป็นว่าที่อันนั้น ยังอยากรุดอยู่ โอ้ตาเขียดเลยเนี่ยนะพา <coughs> อืม มันเหนียวมันหมดจากเหนียวเห็นบ่ มันอยากรุดไว้มันอยากหลอนไว้ <coughs> ลองสูตรมึงเบิ้งงมหากนั่นแหละนี่นี่นี่ มันจับอยู่ในเครือหอยหน่อยนี่พอดีเกาะเลย หาเหยื่อหอยลองเบิ่งเอาเหยื่อหอยทุบใส่ ทุบเหยื่อหอยเกาะเบิ่งบาดนี่ มันจะมีความเหนียวกว่ากัน มีเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ไปขึ้นสอดแจงนี่ขนาดยาม เสียเหยื่อระยามลบมากแป๊บเดียวก็ยังเหยื่อก็ร้อนอีกล่ะ ยังไง
อืม
เป็นไง
ดีเลย เอียนตัวนี้
หึ
มันบ่อยู่เอียน
บ่อยู่ ใส่เข้าไปในหูก็ยังคือเก่าเนาะ
ตกหูมันจะหมุนเบิด ต้องทิ้งไว้ข้างลุมมันมีโอกาสหลอนกลายหลัง
บางเทื่อเราไปสูดแล้วมันปบไปมันแนวมันหูมันไปได้เบิดดันไปได้เบิดกูหมอง เทื่อกระดันออกไปทางใหม่แหละ แต่ว่าเราก็บ่ฮู้ว่าเคยเคยมีคนมาใส่ก่อนบ่ ในหูตัวนี้มันอาจจะเป็นหูเว้า หูเป่า อ้าเสียงรถ
อันนี้อืม
เออ ไฟสองทาง เป็นได้คันนี่ คือกงว่ามันคันแหวซะบัดนี้ ลงเลิกเลย จก ดันพื้นมึงดู
บ่อยู่เด้อเนี่ย
สูตรเขาเฮ็ดไม้สั้นๆ ใช้เบ็ดแค่ขืบเดียวเท่านั้นเด้เขาตึงไว้เลย ไม้มันก็จะควงหูไว้ แบบนี้ให้เพิ่นดึงสิแหงนาสิบ่อันนั้น สูตรนี้มันต้องสูตรใช้เบ็ดสั้นๆหมดแหล้ว เป็นได สู้อยู่บ่ สู้มืออยู่บ่ เดี๋ยว ใหญ่ปานใด เรือเรือหลุนบ่ใหญ่ปานใดเนาะ มีแต่ขนาดเดียวกัน ยาม เออตัวนี้ปลดง่ายเว้ย เรือหลุนบ่ใหญ่ ลุงมวนเรามีขวดแม่นแหละเอาขวดเรามาลง ออมไว้ ได้ขันกงคุณองจะบอกได้ว่าหลุดอีกลังใดก็มีแต่หลุดเว้ย ถือปลาก็หลุดมันที่ปลาก็ตัวบ่ใหญ่นะ เป็นไง
อยู่
ฮะ
อยู่อยู่
อยู่บ่ เบิ่งยกให้เบิ่งเลยคักๆเนี่ย ให้มัน เห็นคักๆกันนะหลังใดก็คือมีแต่รุดแท้ อ่า ตัวใหญ่เติบอยู่ตัวนี่เออแต่ตัวมันใหญ่แน่สิมันบ่ค่อยรุด มันสิกลืนนะมันสิกินเต็มที่ของมัน เดี๋ยวมาค้างไว้ ตัวงามแน่เว้ย มันใกล้สิเบิดแล้วบ่เนี่ย
อืม
ใกล้ที่สุดเลย เออแถวนี้พี่ตัดถือเนาะ มันหกโผดบ่ ทางนั้นมันถือดีกว่ามันมันต้นมันบ่ใหญ่เท่านะ ความอันนี้ของ ต้นอันนี้
คือกันแหละ ใส่เว้นปลาน้อยมันกวน
อืม
บ่รอบสองรอบสาม
แต่บ่หาเหยื่อเหนียวๆ
อืม
เอียนบ่ทันได้ออกมากินซ้ำ ซุ่มอื่นตอดกินเบิดก่อน เหยื่อเลยหลอนก่อน
มีแต่ปลาน้อยเฮ็ดมัน ปลาข่อเด้ลอยอ่องลองอยู่
นะ
เด้
แม่นบ่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ใช่ เท่าไหร่ อืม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  มาเดี๋ยว
นี่ตรงงามๆ
ให้เบิ่งก่อน เดี๋ยวโอ้บังแต่เงาเองเดี๋ยวบาดนี้ เดี๋ยว โอ้ บังเงาเอียงดอกในตานี่ก็ได้ อามุมจากไหนมันนี่ อืม ใช่เลย เนี่ย เป็นไง ทางเมื่อ มันติงบ่หืม ขั้นขั้นที่ติงๆแบบนี้นี่คือเอียนแล้วแหละ ว่ามันแม่นเพิ่นแล้วแหละแต่ขั้นประเภทคอยยุยขึ้นยุยลงนี่ เอิ้ง นั่งอยู่ถ่ายเลย ลมก็มาเป็นบาดพี่น้องเอ้ยหนาว เฮ้ย เอียนบ่ลึกอันนั้น
เอียนเลย
ท่านบ่ อือเอา บ่ได้ย่างไป ละ โอ้เพื่อมันมานั่งอยู่ถ่ายมางอนแท้ <laughs> โอ้ตัวงามเลย เป็นได้หลัง มันเอียนกินหลอบเด็ก โอ้เหือเรางอนนี่ลีมานั่งอยู่ถ่ายนี่จน <laughs> มันจังหัวงอนไว้มานั่งอยู่ถ่ายพี่จังหูโอ้ <laughs> มันถ่ายมันสูงเราเห็ดถ่ายสูง ถ่ายสูงเลยเป็นเหืองอน <laughs> ไม่แต่ยิงงุ่มหัวมันที่แบบในหาด <laughs> โอ้ย แปลกว่ะ ไปพายเล็งมาเลยเดี๋ยวสิแนมน้องกดเองดอก เป็นยังไงล่ะขันตัวนี้ เอามืออื่นจังว่ากัน หิวเข่าล่ะ หิวข้าวแล้ว เลิกล่ะ อ่ะหอดฟังแล้วพี่น้อง โอ้ยปลาคอมึงเด้อ ปลาคอเอียน ใส่บ่ได้มานับ ตัวนี้ของแถเลย ปลาดุกปลาคอมีเบิดปลาดุกปลาคอเอียนครับ ฮะมือนี้ก็ พอแรงพอง่ายอยู่ ถือว่าผลงานมือนี้ก็ได้ยามแรงนะครับมื้อเช้าจังว่ากันอีกเทื่อนึง แต่ว่ามันบ่ปานใดดอกยามมื้อเช้า เนื้อมันก็สิหลอนเบิดคือเก่า ครับมื้อนี้ก็ได้ หลายโตอยู่เอียนก็สาม สามโตสี่โตนี่เลยเนาะ แต่ถึงปลาดุกปลาคอเนี่ยนะครับสำหรับมื้อนี้ก็พอๆกันทำนี้เนาะครับเนาะ ขึ้นเมื่อแล้วครับ ครับ